بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านมีศรัทธา และปรารถนา ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ที่รักและเคารพทุกท่าน ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้เราได้ เรียนรู้พูดคุยไปเกี่ยวกับเรื่องของฮิญาบ ฮิญาบก็คืออาภรณ์ของผู้ที่มีศรัทธา ของมุมินหญิงที่มีศรัทธา นะครับซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาได้สั่งให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับภรรยาของท่านและลูกหลานของท่าน เลยตลอดไปถึง บรรดามุมินหญิงทั้งหลาย ให้ปกปิดฮิญาบ นะครับปกปิดร่างกายของหล่อนทั้งหมด วันนี้มาดู ซิฟาตนะครับลักษณะของฮิญาบนะอัชรอีตามหลักศาสนาเนี่ยว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับฮิญาบก็คือการ เอาอาภรณ์ต่างๆเนี่ยมาคลุมร่างทั้งหมดตัวนี้เป็นฮิญาบนะครับ ฮิญาบก็ไม่ได้หมายความว่า เป็นที่คลุมศีรษะอย่างเดียวนะครับก็คลุมทั้งหมดแหละทั้งศีรษะทั้งตัว นะเขาบอกว่าอายะกูนะฮิญามุซาติรันลิจามีอิ บะดานิลมารอะห์ฮิญาบก็คืออะไร คือเป็นสิ่งที่คลุมร่างกายของผู้หญิงทั้งหมด นะครับ บิสนา อิลวัจีวัลกัฟฟะยกเว้นหน้า กับฝ่ามือนะครับ เพราะว่ามีหะดีษรายงานจากหะดีษของท่านนบีบอกว่ายาอัสมาโออัสมาเอ๋ยอินนัลมารอะตะอิซาบะลากะติลมะฮีด นะครับผู้หญิงเมื่อ บรรลุถึงวัยอาเกนบาลิกแล้วนะครับ ลัมยัสลุฮไอ ยูรอมินฮาอิลลาฮาซาวะฮาซา ไม่เหมาะสมไม่อนุญาตที่จะให้ใครมามองร่างของเธอยกเว้นหน้าและก็ฝ่ามือนะครับนี่คือ ลักษณะของฮิญาบลักษณะที่หนึ่งก็คือ ปิดร่างกายทั้งหมดยกเว้นหน้ากับฝ่ามือ ประการที่สองนะครับอัลลายะกูนันฮิญาบซีนะตันฟีนัฟซิฮิ ฮิญาบนั้นจะต้องไม่เป็นเครื่องประดับประดานะครับ เป็นการแต่ง เป็นเครื่องประดับนะว่ากันง่ายๆนะครับอย่าให้เป็นเครื่องประดับแต่ให้เป็นการปิดร่างกายเท่านั้นนะครับ นะนี่ก็คือเขาบอกว่าไอ้คำว่าเครื่องประดับคืออะไรวะยุดคิลุฟีซาลิกะกุลมามิน ชะนีฮิอัยยัลตะฟิตอันซารุนริยาน คำว่าเครื่องประดับก็คือถ้ามันสวยมันเด่นมันทำให้ผู้ชายหันไปมอง เข้าข่ายนะครับว่ามันจะเป็นเครื่องประดับมากไป ประการต่อมาก็คือประการที่สองนะครับประการที่สองก็คืออัลลายะชุฟัลฮิญาบ อัมมาตะตะฮูก็จะต้องไม่ให้เห็นนะครับ สิ่งที่มันอยู่ใต้ฮิญาบนั้นจะเป็นฮิญาบก็คือเสื้อด้วย ผ้าคลุมด้วย ทั้งหมดร่างกายนั่นแหละแต่อย่าให้เป็นประเภทว่าบางจนกระทั่ง เป็นไงครับเห็นเนื้อเห็นหนังนะครับ แบบนี้เรียกไม่เรียกว่าฮิญาบนะใช้ไม่ได้ที่จะเป็นฮิญาบ ประการต่อมาครับอัลลายะคูนันฮิญาบละฮูรออิฮะตันมินัตตีบ ประการนี้ก็สำคัญนะครับคำว่าฮิญาบตามชะรีตามหลักศาสนาที่ถูกต้องก็คือมีกลิ่นปกติ ไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะครับกลิ่น หอมปกติบางทีก็เป็นกลิ่นเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้า เขาเรียกน้ำยาซักผ้าบ้างพวก แฟบบ้างอะไรแบบนี้อันนี้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้มีกลิ่นแบบใส่น้ำหอมจริงๆจังๆใส่น้ำหอม นะครับมันก็จะมีกลิ่นน้ำหอมนะครับ นะนี่ก็เป็นหลักของการฮิญาบก็คือห้ามใส่น้ำหอมนั่นเอง และประการต่อมานะครับ อัลลายุชับบิ ลิบาซะฮาลิบาเซริยานนะครับลิบาสของเธอฮิญาบของเธอคำว่าฮิญาบก็พูดไปแล้วนะครับหมายถึงที่ปิดร่างกายทั้งหมด ต้องไม่ไปคล้ายกับผู้ชายนะครับอย่าไปเลียนแบบผู้ชายว่ากันง่ายๆนะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนี่ก็คือเรื่องราวของซีฟาตุนฮิญาบนะครับลักษณะของฮิญาบ พอสรุปนะครับซึ่งนักวิชาการก็รวบรวมมา ก็ที่หนึ่งก็คือต้อง ปิดร่างกายทั้งหมดยกเว้นหน้ากับฝ่ามือนะครับแล้วก็ไม่บางจนกระทั่งมองเห็น แล้วก็มีอีกประการหนึ่งก็คือไม่รัดรูปจนกระทั่งเห็นส่วนทรงองค์เอวหมดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ฮิญาบนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็ไม่ ใส่ของหอมจนกระทั่งไปเตะจมูกผู้ชายว่ากันง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ประดับประดาจนเวอร์วังอลังการนะครับก็ต้องพยายามสำรวมในฮิญาบ เพราะฉะนั้นจะเป็นฮิญาบชะรีก็ต้องเป็นฮิญาบที่เหมาะสมนะครับเช่นฮิญาบชุดดำมั่งอะไรแบบนี้อันนี้ไม่สะดุดตาใครแน่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้พยายามที่จะได้ รักษาศาสนาให้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดไปก็อย่าลืมตะวัดตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยวันวันหนึ่งท่านตะบัด กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ถึง100 ครั้ง แล้วเราแหละนะครับโอกาสที่จะผิดพลาดมากมายก็ต้องตะบัดตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้หญิงที่เกี่ยวกับเรื่องฮิญาบไม่ฮิญาบนะบางทีก็ไม่คุมฮิญาบนะครับอันนี้ก็เป็นบาปนะสำหรับเราก็ต้องพยายามตะบัดตัวแล้วก็ปรับปรุงตัว ให้มีการคุมฮิญาบอย่างที่บอกแล้วครับร้อนในดุนยา เบากว่าร้อน ในโลกหน้าอาคิเราะห์แน่นอน บางทีเราอากาศร้อนเนี่ยบางทีสมัยนี้ก็มีพัดลมตัวเล็กๆนะ ถือพัดลมไปแล้วก็เป่า ก็ยังเย็นขึ้นมาอีกแต่วันข้างหน้าเนี่ยวันอาคิเราะห์อยู่ในนรกไม่มีพัดลมให้เป่านะครับถึงแม้ว่าจะเป่าก็เป่าไฟนรกร้อนหนักครับอีก ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ย ได้รำลึกถึง ชีวิตในอัลลัมบารซักกับโลกหน้าอาคิเราะห์มากๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจสร้างความอดทนให้กับเราในการที่จะทำสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้ได้แล้วก็งดเว้นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม คิดถึงอัลลอฮ์คิดถึงสวรรค์คิดถึงนรกให้มากอย่าไปคิดถึงผู้คนต่างๆนานาที่จะมาชักมาชวนเราให้ทำสิ่งที่ผิดวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์